One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายโซโคสุขคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าเลยเที่ยงเลยบ่ายขึ้นมาแล้วแสงแดดกำลังจ้าออกเรื่อยๆเลยนะคะพอเห็นแสงแดดก็อารมณ์ดีค่ะฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์วันนี้ฝั่งทางโตโต้อาศัยอยู่ก็ 7-8 องศาได้แต่ท้องฟ้าโล่งมากนะคะถ้าเดิน ตามแสงแดดก็อุ่นนิดๆถ้าไม่มีลมก็ดีค่ะแต่ก็ยังหนาวอยู่นะคะแต่ก็ดีกว่าฝนตกปล่อยๆทั้งวี่ทั้งวันทั้งลมนะคะเพิ่งไปตลาดนัดมานะคะ ตลาดนัดวันอังคารมีแค่ครึ่งเดียวนะคะที่เมืองโตโต้อาศัยอยู่นี่แหละค่ะถ้าเป็นวันเสาร์ก็เป็นตลาดนัดใหญ่ เป็นเมืองที่ติดเขตชายแดนเยอรมนีห่างไปแค่6 กิโลเมตรเองนะคะเมืองเล็กๆตะเข็บชายแดนก็จะแห่กันมาซื้อของที่เมืองนี้ส่วนมากค่ะ ได้อะไรมาอวดมาอ้างคะความอยากค่ะ มะม่วงค่ะเปลี่ยนที่ตลาดนัดนะคะ ซื้อมา6ลูกถ้าเป็นเงินไทยก็ราวๆ150 บาทได้นะคะ ถ้าเป็นบ้านเราตอนนี้มะม่วงก็ใกล้จะถึงฤดูแล้วนะคะคงเป็นดอกเป็นอะไรแล้วถ้ามะม่วง3ฤดูก็คงเป็นลูกเหมือนเดิมนะคะ น่าจะตำนะคะถ้าอีสานบ้านเราก็ตำใส่กระปอมใส่แย้ก็ว่ากันไปกิ้งก่านั่นแหละค่ะย่างกรอบๆเหลืองๆแล้วก็ตำใส่โตโต้ไม่มีพวกนั้นก็คิดว่าจะตำใส่ปลาทูนะคะ ทุกวันนี้ท้องไส้ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ ตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกเมืองนาท้องไส้ก็ปั่นป่วนกินของเผ็ดๆก็ไม่ได้เวลากลับบ้านไปที่ต้องระวังอาหารการกินนะคะแต่ถ้าคนอยู่เมืองนอกแล้วก็กินเผ็ดต่อเนื่องไปเรื่อยๆกินอาหารบ้านเราบ่อยๆก็คงจะชินแต่โตโต้เองบางอาทิตย์ไม่ได้กินเผ็ดเลยทีนี้ปากกับท้องมันก็ไม่ชิน ตำส้มตำตำแตงใส่พริกได้เต็มที่3เม็ดนะคะแค่นั้นก็เผ็ดมากแล้ว ท้องไส้ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะท้องกระแดะก็ว่ากันไปนะคะ มีอะไรมาเล่าสู่กันฟังคะขาดเขาแล้วเราจะอยู่ได้หรือเปล่า นะคะอย่างเรื่องของน้องคนเมื่อวานวันก่อนที่คุยมาเรื่อยๆนี่นะคะถ้าเราคิดว่าเราขาดเขาเราจะอยู่ไม่ได้เราก็ยิ่งจะ ยังไงคะ เราก็ยิ่งบั่นทอนหัวใจบั่นทอนจิตใจตัวเองถ้าเราไม่คิดว่า แต่ก่อนเราไม่มีเขาเราก็ยังอยู่ได้นะคะ ถ้าพูดอีกแบบหนึ่งก็คือเราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้เพราะว่าเราไม่ใช่วัวใช่ควายจำเป็นด้วยเราต้องมีเขานะคะ แต่เขาในที่นี้ก็คือไม่มีสามีเราจะอยู่ได้ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้อง วางแผนนะคะวางแผนวางอนาคตเราดีๆนะคะ ตอนที่มาวีซ่าตัวเดียวกันอย่างตัวเองนะคะยอมรับจริงๆว่า 3-4 ปีแรกต้องอาศัยสามีจริงๆเพราะเขาการันตีให้เรามาถ้าเราทำผิดอะไรตั้งแต่ปีแรกๆเขาก็โดนเต็มๆนะคะ ตั้งแต่ตอนเรามาหาโรงเรียนย้ายสำมะโนครัวเข้าทะเบียนบ้านของแฟนแล้วก็หาโรงเรียนเอ่ย กว่าเราจะลงตัวทุกสิ่งทุกอย่างตอนนั้นตอนมาอยู่กันใหม่ๆมันก็ยังไม่ออกลายหรอกนะคะไม่ว่าไทยหรือเทศตอนที่เป็นสามีเป็น แฟนกันใหม่ๆข้าวใหม่ปลามันอะไรก็ดีไปหมดช่วงโปรโมชั่นก็ว่ากันไปนะคะรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ ขนาดนี้เขาอยู่กันมาเป็น10 ปีนะคะก็ยังเหมือนฟ้าผ่าครั้งเดียวเลยแฟนไปหนีไปมีผู้หญิงใหม่ ความแน่นอนความไม่แน่นอนมันก็คู่กันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราตั้งสติเพราะตอนนี้ภาษาเราได้แล้วงานเรามีทำแล้วไอแลนด์และไรแล้วนะคะเราต้องฮึดสู้สิ เขามีใหม่ได้วันข้างหน้าถ้าเราตั้งตัวได้อะไรได้เราอยากมีใหม่เราก็มีไป ถ้าเราไม่อยากมีเราก็อยู่กับลูกไปทำมาหากินไปเป็นโสดมันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะใช่เรามันพูดได้เพราะเรามันไม่โสดแต่เราคิดว่าชีวิตโสดมันก็ดีนะคะช่วงหนึ่งที่โตโต้เป็นโสดก่อนที่จะได้แฟน ฝรั่งตอนที่ทำมาหากินทางนู้นเป็นโสดอยู่ 4-5 ปีเราก็ว่าชีวิตโสดมันก็ดีเพราะว่าเราจะไปไหนเราก็ไม่ต้องมาขอใครไม่ต้องไปแชร์ชีวิตร่วมกับใครจะกินจะอยากกินเราปากเดียวท้องเดียวเราก็หากินไปอะไรไปมันก็ง่ายนะคะแต่พอเราเป็นชีวิตคู่ต้องถามกันทุกวี่ทุกวันจะกินอะไรดีจะนู่นดีหรือจะออกไปกินข้างนอกจะนั่นจะนี่มันต้องแชร์ด้วยกันแต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วรักกันเข้าใจห่วงใยซึ่งกันและกันมันก็ดีค่ะ ตอนที่มาใหม่ๆถ้าพ่อใหญ่พูดไม่เข้าหูโตโต้โตโต้หนีกลับตั้งแต่ปีแรกแล้วนะคะตอนนั้นทั้ง ยากเรื่องเรียนด้วยทั้งทำการบ้านยากทั้งหนาวด้วยปีแรกที่มาเจอความหนาวเจอหิมะ เจอหลากหลายเรื่องถ้าปีแรกๆแฟนไม่ให้กำลังใจหรือไม่เข้าใจกันคงได้หนีกลับบ้านเราคงไม่ได้มานั่งเป็นหมาดำทางนี้เลยก็ว่าได้นะคะคง แหกขาตีลังกาอยู่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เขาก็ให้กำลังใจเราสนับสนุนเราอยากทำอะไรเราก็ทำอยากให้เราเรียนอะไรเพิ่ม นี่แหละค่ะถ้าปีแรกๆ 2-3 ปีแรกแฟนให้ทำอะไร นะคะเราก็อย่าประมาทถ้าอยู่ฝั่งทางเมืองไทยเขาอยากให้เรียนเสริมสวยเรียนตัดผมเรียน ทำ กับข้าวหรือว่าเรียนนวดเรียนอะไรเรียนเลยค่ะความรู้ติดตัวเรานะคะมันไม่ได้แบกได้หามเราก็ยังไง วันข้างหน้าเขาทิ้งเราหรือว่าเขาล้มหายตายจากเราไปเราก็ยังมีวิชาชีพติดตัวยังได้ทำอยู่ค่ะสิ่งที่เราทำได้ก็คือหันมาค่ะถ้าเราคิดว่าเราขาดเขาเราจะอยู่ไม่ได้เราก็จะยากเอาสมัยก่อนโตโต้เคยมีแฟนคนไทยนะคะมีช่วงหนึ่งที่เลิกลากันใหม่ๆถ้าใครเป็น FC เก่าๆก็คงจะรู้เลิกลากันใหม่ๆโอ้เสียใจอยู่เป็นเดือนๆร้องห่มร้องไห้คิดว่า ตอนที่เราเสียใจคิดว่าในโลกนี้มีแต่เขาคนเดียวด้วยซ้ำนะคะคิดว่าเราจะอยู่ไม่ได้พอเราหลุดพ้นจากความเสียใจมากๆอยากร้องก็ร้องไปเลยถ้าเสียใจคนเรามันเกิดมาไม่ใช่ว่าจะมีรอยยิ้มกับหัวเราะอย่างเดียวอยากร้องไห้ก็บอกตัวเองเลยร้องให้มันเต็มที่ หลังจากนี้มึงก็หยุดร้องได้มึงก็หยุดเป็นอะไรนี้บอกตัวเองนะคะโตโต้ก็บอกน้องคนนี้เหมือนกันอยากร้องก็ร้องไป คนเรามันเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่ใช่ พระอิฐพระปูนนะคะไม่ใช่รูปปั้นจะได้ไม่มีน้ำตาก็เลยบอกเขาแต่เราร้องแล้วเราต้องหยุดพยายามบอกตัวเองเอาเพราะว่ายังไงยังไงคนที่ช่วยตัวเองได้ที่สุดก็คือตัวเราเองนะคะโตโต้ก็บอกน้องคนนี้แหละค่ะอยากร้องเราก็ร้องไปให้มันจบมันสิ้นไปพอตื่นขึ้นมาใหม่เราก็ บอกตัวเองว่าสู้ยังหายใจอยู่นะคะ แต่ก่อนตอนที่อยู่กับแฟนคนเก่าของโตโต้เองนะครับพอมาถึงก่อนที่จะเลิกลากันมาปีที่7นี่แหละค่ะพ่อใหญ่เก่าแฟนเก่า เราก็รู้จังหวะจังหวะจังหวะตอนที่อยู่ด้วยกันโชคดีว่าเราเรียนนู่นเรียนนี่มาด้วยเสริมตัวเองไว้ด้วย ติดเขี้ยวเล็บให้ตัวเองติดปีกให้ตัวเองหน่อยหนึ่งเขาให้เรียนภาษาก็ไปเรียนเขาให้ไปเรียนนวดโตโต้ก็ไปเรียนอยากเรียนอะไรก็ช่วงนั้นก็โชคดีว่าช่วงมันโปรโมชั่น ให้ทำอะไรก็ทำมันก็พร้อมจ่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่หลังจากนั้นมาเราก็เริ่มแล้วคงจะไปกันไม่ได้นะเห็นลายแบบนี้แบบนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยู่ด้วยความอดทน ไว้มันมีจังหวะจะโคนอะไรดีๆก่อนนะคะเราอย่าเพิ่งไปกระเตกกระตากนั่นแหละค่ะเราก็เลยไล่ไปไล่ไปไล่ไปอดทน เพราะแฟนเก่าโตโต้เองก็เป็นคนขี้เหล้าเมายานะคะสารพัดสารเพแต่ข้อดีก็คือ ขี้เหล้าเมายาแต่ข้อดีก็คือดูแลเราได้แล้วก็ให้อนาคตเราได้แล้วก็ให้เราไปเรียนนู่นนี่นั่นได้นะคะแต่แกไม่อยากให้เรามาอยู่ทางเมืองนอกมันก็ว่ากันไป แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งเราดูแล้วไม่คือแล้ว จังหวะได้เลิกกันก็ อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เสียใจมากเพราะตอนนั้นเลิกลากันแบบหันหน้าเข้าหากันแล้วก็คุยกันดีๆตกลงกันดีๆ จริงๆแล้วคนเรามันก็อยากจะมีแฟนหนึ่งแฟนเดียวหรือว่าสามีคนเดียวนั่นแหละค่ะทุกคนถ้าเจอคนที่ใช่นะคะนิสัยใจคอใกล้เคียงกันไลฟ์สไตล์เหมือนกันเราก็อยากได้แฟนคนเดียวไม่มีใครอยากได้ผัว10 คน 20 คน 4 5 6 คนนะคะ มันก็ไม่ได้สนุกเสมอไปนะคะการมีหลากหลายคนเพราะว่าการเริ่มต้นใหม่แต่ละครั้ง มันต้องมาเรียนรู้กันหลากหลายอย่างนะครับเพราะว่านิสัยคนสันดานคนมันซ่อนอยู่ข้างในนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันเดือน2 เดือนวัน2 วัน ขนาดบางคนนี่แหละค่ะขนาดอยู่ด้วยกันจน10 ปีนะคะยังมาเลิกลากันนะคะยังไม่รู้เลยว่าหายออกจากบ้านไปหายออกจากบ้านไปหลอกเมียไปไปไปมาไปติดผู้หญิงคนใหม่ นี่แหละค่ะมันก็ยากนะคะจิตใจมนุษย์มันก็ยากที่จะหยั่งถึงจะว่าไทยหรือเทศนะคะ มันต้องอ่านกันไปทุกวันเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเรามีหลักการันตีตัวเองไว้ มีงานทำเอ่ยมีวิชาชีพเอ่ยตอนที่อยู่ด้วยกันตอนที่แฟนยังรักเรานี่แหละค่ะอย่าประมาทเขาให้ทำอะไรเราก็ทำให้เรียนภาษาดูว่าอยู่ที่นี่ ภาษายากขนาดไหนอย่างน้อยมันก็ดีสำหรับตัวเราถ้าเรายังอยากใช้ชีวิตอยู่ในสังคมบ้านเขาเมืองเขาอยู่ทางยุโรป เรา ได้ภาษาบ้านเขามันก็ดีกับตัวเราถึงงานตรงนี้เขาไม่เอาเรางานตรงใหม่เขาก็เอาเราเราก็ มีทางเลือกนะคะไม่ใช่ว่าจะรอเขาอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างพอเราไม่กระตือรือร้น พอเขาทิ้งเรา เราก็จะป่อมทันทีไม่รู้จะก้าวไปทางไหนเราก็จะมืดทันทีนะคะแต่โชคดีว่าถ้าเรามีงานการันตีไว้แล้ว มึงไม่ทิ้งกูวันนี้วันหน้ามึงก็ทิ้งกูอยู่ดีเอาทิ้งทิ้งก็ทิ้งยังไงฉันก็มีงานทำ พอเรามีงานทำระดับหนึ่ง ไปวันข้างหน้ามีคนมารักมาชอบหรือว่ามาจีบมาอะไรเราก็ยัง พอได้เปิดใจนะครับก็เริ่มคุยกันหรือว่าอยากอยู่คนเดียวก็อยู่คนเดียวไปเลยเพราะบางคนมันก็ชีวิตคู่มันมาเต็มที่แล้วถ้าจบคนนี้แล้วก็คงไม่เอาคนอื่นก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะ อย่างโตโต้เองก็มีช่วงโสดก็มีบ้างอยู่นะคะส่วนมากก็ จะโสดไม่นานอะไรประมาณนี้นะคะเราไม่ได้สวยนะคะแต่เราก็ไม่ได้เลือกเยอะอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะคะขำๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รักและดูแลตัวเองนี่แหละค่ะที่สำคัญให้กำลังใจตัวเองดีที่สุดนะคะทุกคนก็สู้ๆนะคะไม่ได้ว่าให้กลัวแฟนกลัวสามีหรือว่ากลัวผู้ชายนะครับแต่เราก็เผื่อใจไว้ด้วยแล้วก็เผื่ออนาคตไว้ด้วยความแน่นอนนะคะกับความไม่แน่นอนมันก็มาคู่กันนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปจ้า บ๊ายบายค่ะ